สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง Tuinui Channel ค่ะ วันนี้เราก็มาตามคำขอของน้องที่คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ ว่าอยากให้เรากินซูชินะ วันนี้ก็ โอเคเราจัดมาให้แล้วนะคะซูชิค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีแบบสองไซส์นะทุกคนจะมีไซส์ใหญ่เป็นข้างหน้านี่นะคะ เป็นชิ้นละสิบบาทนะ ส่วนตัวนี้จะชิ้นละห้าบาทค่ะ นี่ชิ้นน้อยเนาะโอเคเดี๋ยวเรากินกันเลยนะ เฟิร์นชอบรสนี้สุดเลยนะคะยำปูอัด แต่เราลองมากินคำใหญ่กันบ้างนะทุกคน อันนี้จะเป็นหน้ากุ้งนะคะนี่ เดี๋ยวเราลองกินดู นี่จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน ขอจุ่ม ซอสแบบเน้นๆนะคะ ดีมากทุกคน อืมเมื่อกี้เฟิร์นลองกินไปหนึ่งตัวนะคะ อร่อยมากยำปลาหมึกทุกคน อืม ชอบมากเลยอะ ซูชิเฟิร์นกินได้ทุกหน้าเลยนะ อร่อยมาก อืม หน้านี้กันบ้างนะคะ อืม โอเคทุกคน ถึงช่วงเวลาสำคัญนะ นี่ค่ะวาซาบิ เฟิร์นก็ไม่เคยกินแบบใส่วาซาบิเลยนะทุกคน วันนี้แบบปกติเฟิร์นแบบสั่งซูชิเฟิร์นไม่เคยเอาเลยนะวาซาบิ วันนี้ก็เอามาลองให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม เฟิร์นขอใส่ไม่เยอะนะ นี่โอเค ใส่เป็นแบบรสที่เฟิร์นชอบเลยนะคะ รสปูอัด ยำปูอัดนะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนกล้องโฟกัสมา นี่เห็นไหมเขียวๆ โอเคเดี๋ยวเราจะลองกินดูนะคะ อืม
อืมตายเลย
มันเผ็ดขึ้นสมองเลยอ่ะ ต้องหาอะไรกินอีกทีนึง ขึ้นสมองเลยทุกคน เหมือนเฟิร์นเคยแบบรสมันเหมือนแบบว่า ถั่วถั่วที่มันเป็นรสวาซาบิเหมือนกันเลยทุกคนถั่ว น่าจะเป็นของโกแก่หรือเปล่าที่เฟิร์นเคยกิน แบบนั้นเลย จะกินอันนี้แก้มก่อนนะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tuinui Channel ด้วยนะคะ ก็ใครอยากให้เฟิร์นกินอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย เดี๋ยวเฟิร์นก็จะ มาทานให้แบบนี้นะคะ ก็แบบลองกินวาซาบิไปด้วยนะทุกคน ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็เฟิร์นว่าเฟิร์นก็กินแบบไม่ใส่เหมือนเดิมดีกว่านะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กันมาเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย